สวัสดีครับ ก็เพิ่งมีข้าวตัวใหม่นะเขาบอกเพิ่ง add on เข้ามานะครับ เปิดประตู นี่นะครับ อ่ะ ฮึบ นี่ครับผมข้าวไข่คั่วน้ำปลาโอ้โหฟังชื่อแล้วมันดูหอมน้ำปลาดีนะครับเป็นไง ดูสีเขาน่ากินดีครับเดี๋ยวลองเลยจัดไป นี่ครับผมได้มาแล้วนะครับข้าวไข่คั่วน้ำปลานะครับเห็นไหมเขาบอกไข่นุ่มหอมน้ำปลา เปิดเลยดีกว่านะครับ หอม หอมไข่คั่วกับพริกน้ำปลาหรือเปล่า ดีใช้ได้ครับผม ไปนะฮะดูที่ว่าต้องเติมพริกน้ำปลาเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่เขาว่า มาอยู่แล้วนะครับก็คือไข่ผัดน้ำปลานั่นแหละฮะ ผมยังไม่ได้ลองเลยเมนูใหม่มากนะครับ เพิ่งเข้ามาเลย ไปข้าวไข่คั่วน้ำปลา เหมือนราดพริกน้ำปลาด้วยครับมีความกลิ่นของมะนาวเปรี้ยวๆหอมเค็มๆ เหมือนข้าวปลาทูเค็มครับ หอมเปรี้ยวมะนาวและน้ำปลาเอ้ยอร่อยนะเนี่ย ตกใจโอ้ยอร่อยครับอร่อย เฮ้ยตกใจเนี่ยรสชาติเหมือนไม่มีอะไรนะครับเค็มๆหอมๆนวลๆ ดี เฮ้ย รสชาติอร่อย อร่อยครับเฮ้ยตลกนะฮะได้ซ้ำแน่ๆครับเมนูนี้นะครับ ดูดิ ไม่ได้เตรียมนะครับถ่ายสดๆจริงๆครับผมว่าเป็นรสชาติที่ แปลกใหม่ดีครับแล้วอร่อยด้วยนะครับผมนี่คำใหญ่ ดี มันเป็นเมนูที่ง่ายนะครับสามารถไปทำกันได้ครับในบ้านเราเลยนะครับง่ายๆไข่คั่วนะครับราดน้ำปลาลงไปนะครับ แต่ผมว่าเขาเป็นพริกน้ำปลาเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามี เม็ดพริกมาด้วยนะครับ เบบมะนาวลงไปนะครับโอ้โหอร่อยไป นี่ ไข่เป็นชิ้นโตๆ อร่อยสุดจริงๆ น่าจะประมาณ35 บาทนะครับผมยังไม่ได้ดูใบเสร็จเลยผมหยิบก่อนเลยนะครับ ไปจะหมดแล้วครับของอร่อยเดี๋ยวมันหมดไวจริงๆนะครับผม นี่ครับก็เพิ่งเป็นเมนูที่ add on เข้ามาใหม่ๆเลยครับท่านใดสนใจสามารถไปตำก็ได้นะครับผมทุกสาขาไป